อันนี้คือ ขั้นตอนแทงเชือก อันนี้คือแทงกลับนะครับแทงกลับ แทงกลับแล้วก็เราจะต่อสั้น ต่อต่อสั้นคือต่อยาวนะครับแล้วก็อันนี้คือ บ่วงตา
อันนี้เราทำยังไง
สมัยก่อน
ตะกรุดเหรอ
เขาเอาไว้
ตะกรุดเหรอ
ทำเวลาสวนเขาวัวเขาควาย
มันทำยังไงทำยังไง
ใช่ไหมครับ อันนี้คือบ่วงตา ครับผม
เอาเอา
ฐานนี้
เออจุดจุดนี้เลยจุดนี้เลย
ฐานนี้จะพา
มันทำไง
ต่อเชือก
ไปคล้อง
นะครับ ลักษณะการแทงแทงเหมือนกันทุก ฐาน นะทุกขั้นตอนนะครับ
เอา
หลังจากได้ ปลายเชือกแตกออกมาแล้วให้เราจุ่มเข้าหากัน
เดี๋ยวไฟแช็กอยู่ใส่ทางหนึ่ง
จุ่มเข้าหากันแบบสับบาง สับบาง
อันนั้นแล้วไป
สับบาง
เอออัน A B A B บ่ทันแล้วเจ้าสิมา
สับบาง จุ่มเข้าหากันแบบสับบางนะครับสับบาง
เอา
แล้วเราก็จับตรงกลางไว้นะครับจับตรงกลางไว้
จับวางมัน
วาง
มัน มันพันใส่
แล้วก็ตัดออก
สายไฟไหม
สับบาง
เอากี่เกลียวกี่รอบ
พอจุ่มหากันแล้วเราจะเริ่มแทงเส้นไหนก่อนก็ได้ แต่ผมจะพาแทงเส้นที่เป็นลายก่อน
งานแบบได้เหรอ
เส้นที่เป็นลายมันอยู่ตรงมันอยู่ใกล้เส้นไหนคือตรงข้ามมันใต้เชือกเราแทงขึ้นเลยสมมติว่ามันมันมันตรงกับเส้นนี้ใช่ไหมครับเราก็แทงเส้นนี้ขึ้น
นี่คะแนนผมสอนผมพันแดงสิ นี่แล้วพันเจดำ
แทงเส้นนี้ขึ้นแล้วก็เอาเชือกแทงไปใต้
ทีดับเบิลยู โอ้ยพอขนาดนี้
ต่อมา ขยับมาคู่กัน พลิกเข้ามา แล้วก็แทง เชือกที่อยู่คู่กันขึ้น
แล้วไปรถมัน
แล้วก็แทง
อ๋อ
เส้นที่สามเหมือนกันครับ ข้ามอีก แล้วก็แทงเส้นตรงคู่กันขึ้น เราเชือก เชือก เส้นสุดท้าย ใช่ไหมครับสุดท้ายตัวนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายแทงขึ้นเหมือนกัน แทงขึ้น แทงขึ้น
หนีมาเลยมันสิเฮ็ดเป็นเข้าไป
พอแทงเสร็จรอบแรกดึงให้มันแน่น ดึงทั้งสี่เส้นนะครับดึงสี่เส้น
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
แล้วก็พลิกกลับมามาแทง ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้าม นะครับฝั่งตรงข้าม เริ่มต้นเหมือนกัน
อันนี้บ่วงตาของใคร
นะครับผมเริ่มเส้นลายอีกเหมือนเดิม นะเริ่มเส้นลายผมจะแทงเส้นลายมานะนี่เพราะอยู่ใกล้เส้นลายแทงเส้นลายขึ้น นะครับ
โอ้โห
ปึ๊บ
โอ้โห
กลับมา เหมือนเดิมตรงข้ามแทงเส้นนี้ขึ้นนะเป็นคู่กัน
ไม้งามเราอยู่ซ้าย
สอด
ไม้งามเราอยู่ไหนโดนโดนโดน
นะสอด เส้นนี้เหมือนกันครับคู่กัน
ไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ประกบแล้ว
มันให้แล้วมันให้แล้ว
สอดขึ้น
อืมเนาะ
มันเป็นหน้าที่ของเธอได้บัดนี้วิทยากร
สุดท้าย
เป็นวิทยากรได้ป่ะนี่บ่ได้นอนได้นี่คือวิทยากรนะ
บัดนี้ เออมาถิ่มมาปากันบ่ได้ได้บ่ได้
อย่าได้วิทยากรบ่ได้นอนได้ป่ะนี่
เออมาไม่เลยจะไม่
อันนี้ อันนี้คู่ตัวได้เนี่ย เควะ
ที่ไล่เถอะ
ครับผมครับ
นี่หลังรถหลังหนึ่ง
นะครับ พอรอบแรกได้ได้ได้แล้ว นะครับ ก็พลิกกลับมาดูดึงให้มันแน่นนะครับ อ่าก่อนอื่นเลยเราต้อง รุนไปเชือกก่อน พอพอรอบแรกได้แล้ว เราจะข้าม ข้าม สมมุติเราเริ่มเส้นนี้ก่อนเส้นไหนก็ได้เหมือนกันนะครับเส้นนี้เราจะข้ามเส้นนี้มาสอดมาแทงเส้นนี้ มาแทงเส้นนี้ อันนี้แทงเส้นนี้ ดึง พลิกมา ข้ามเส้นนี้ข้ามเส้นนี้มาแทงเส้นนี้ แทงเส้นนี้ อันนี้ก็เหมือนกันข้ามเส้นนี้แทงเส้นนี้ ถ้าอยากให้มันง่ายนะครับให้ลุนปลายเชือกก่อนนะเหลือเส้นสุดท้ายแล้วก็แทงขึ้น นะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆจะสวยงาม ไม่เห็นครับ